ถูกมันก็ดีไปถ้าไม่ถูกเนี่ย
คน
เพิ่นก็จะตามแต่สายบุญอาตมาเพิ่นจะรู้ดี
แม่น หนู อั่น บ่ได้สนใจเรื่องนั้นดอก แต่ว่าหนู
เรื่อง เรื่องแบบนี้มันขึ้นอยู่กับบุญ
คนบ่ค่อย
บุญใช่ถูกต้องถูกต้องถ้าใครใครคนเข้าใจก็นี่แหละอาตมาถึงบอกว่าเออ
กับดวงคนพร้อม
คนบางคนเพิ่นไม่ได้คิดแบบนั้นอาตมาก็เลยไม่อยากไป
เห็นเห็นเห็นคนอื่นซื้อ
มานั่งดีดีแล้วลูกมานั่งดีดี
ถูกเป็นสิบงวดยี่สิบงวดพอตัวเองไปซื้อบอกไม่ถูก
ไม่ถูกเลย <laughs> ใช่โอ้นี่แหละ
มันมันอยู่ที่ดวงบุญวาสนาจริงๆครับเรื่องพวกนี้
เป็นอย่างนั้นจริงๆอยู่ที่ดวง ใช่ใช่ถูก
คือคือ คือย่าเนาะ ย่าว่าจั่งใด โอ้ย เลขดังมาตั้งแต่หม้องอื่น คนอื่นถูกเบิด พันฮอดกูนี่ซุยแท้แท้
อืม
ออกมาก็ว่าถูกเบิดคุ้มอีหลี ยังว่า โอ้ เป็นนำดวงนำนี่อีหลีเนาะซั้นดอก อืม รู้จักไหว้นะพระนั่น เออ นั่นล่ะ รู้จักเข้าวัดทำบุญ ชีวิตจะได้พบเจอแต่สิ่งดีดี ถ้าออกมาเป็นสามเจ็ดนี่ฮาเลยเดะนี่
เนาะ <laughs>
สามกับแปดตัวเดียวกัน โอ้ ลุ้น เอ้า คือ อั่น ในป้ายคือเห็นน้ำตกนำค่ะพระอาจารย์
ใช่ป้ายนี่คือกำลังจะทำตรงนี้แหละแต่ว่ายังไม่ได้ทำเพราะว่า
โอ้
ตอนนี้นี่ อาตมาไม่ได้บอกบุญไม่ได้คือพยายามจะทำปฏิบัติธรรมอย่างเดียว
โอ้ ค่ะ
ก็เลย ไม่อยากให้
ออกกล้อง
ค่อยไปละเรื่อยเรื่อย
มาอยู่นี่
ค่ะ
สร้างองค์นี้กับสร้างโรงครัวแล้วก็เห็นพระเพิ่นกำลังทำกันอยู่นั้นโยม
ค่ะ
อันนั้นก็กำลังพระพุทธเจ้าน้อยพุทธเจ้าเปิดโลก องค์ด้านหลัง กำลังทำ
แม่ย่าแม่หนูนี่เลา เลาสายบุญ เลาก็อยากมาอยากมานี่ แต่ว่าส่วนใหญ่ อั่น วัดใดดังจั่งซี้น่ะนะ เพิ่นก็ เพิ่นก็จั่งพากันไป เพราะว่าเพิ่นก็ เพิ่น มัน มันเป็นวัด
นั่นแหละ
น้อยวัด
โยม โยมแม่ที่เพิ่นอยู่ เพิ่นอยู่ ในเมืองกาฬสินธุ์นี่หลายคน
ค่ะ
โยมแม่คนนี้เนี่ยเป็นครู แม่ชื่อ โยมแม่นาเพิ่นชอบทำบุญมาก เพิ่นก็มาเนี่ยท่านอาจารย์ โยมแม่นี่มันไม่มีบุญหรือยังไงท่านอาจารย์ ขันน้ำมนต์ท่านอาจารย์เข้าทุกงวดแต่โยมแม่ซื้อไม่ถูก
<laughs> เป็นนำดวงอีหลีเดะ
โยมแม่ซื้อไม่ถูกสักทีผู้ดูดิมันเหมือนกำบา เวลาโยมแม่จะซื้อ เพื่อนก็ มันก็ติดนู่นติดนี่เพื่อนว่า บอกโยมแม่
อืม
ไม่ต้องพูดถึงคนอื่นละใกล้ตัวอาตมานี่เพิ่นมามา เข้าวัด มาหาอาตมาแทบเกือบทุกวัน อาตมาบอกให้เพื่อนว่าอยากถูกหวยให้ไปซื้อเพื่อนยังไม่ซื้อแม้แต่บอกเด็กๆตัวเดียวเพื่อนยังไม่ซื้อเลยแล้วมันก็เข้าจริงๆโอ้โห ถ้าอาจารย์ถ้าซื้อก็ถูกเลยเนาะเออนะเออแล้วแต่โยมแม่ละอาตมาก็บอกแค่เป็นทาน เราไม่ได้ ให้บังคับเพื่อนไปซื้อหรอกแล้วแต่ ญาติโยม
ดังบ่
เอาเอาตีได้เลยได้ตีเลยตีเลยไล่ตีเลย
บ่เพิ่นเพิ่นอยากลองลูบเบิ่งเพิ่นอยากลองลูบเบิ่งเพราะว่าอั่นทุกวัดเพิ่นลูบบ่ดัง
อ๋อ
แต่ว่าหนูลูบดังเดะเดี๋ยวหนูสิไปลูบให้เบิ่ง
อ่าไล่เลยระฆังนี่ไล่ตีได้หมดมันไล่ตามเสียงทางนี้ก็ได้นี่ข้างนี้ก็ได้
อืม ถ้าเบิ่งเด้อนี่ลูกหลานพญานาคถ้าเบิ่งเด้อ มาก มาแล้ว เดี๋ยวข้าแหวน ข้าแหวน เอาคือดังดังแล้ว
ส่วนผสมโคตรนุ่ม มันคืออย่างค่ะ นมส้ม มันคือนมส้ม
คุณท่าสี นั่น
มันคือดัง
<laughs>
เห็นบ่
คนมีบุญวาสนา
ทำไมคือดัง คือไม่บุญมันดัง
โอ้ ผู้มีบุญนี่แหละ
มันดัง
ดังบ่ ดังบ่ ลูกตัวขอ
นี่อยากให้ดังหนูน้อยมาทางนี้
นั่น
นี่มาทางนี้
ไหนดูน้องยิ้มไปลูบเบิ่งดู
นี่เห็นไหม
อุ้ยอุ้ยอันนี้จับหน่อยเดียวขึ้นเลยอุ้ยขนคิงลุก
ไล่ตั้งแต่
โอ้
เอออันนี้ก็ขึ้นบักคักเลย
ดังจริงๆเนี่ย
ปื
น้อยรูป๊ดูนี่ไล่ตีเอาค้อนเล็กๆนะเห็นป่ะ
ด
เนี่ย
ปื
ค้อนเล็ก๊ใช่ไหมเออไล่ตีระฆัง
ด ดังก้องไก่ก็นี่
ระฆังนะตีดังๆเด้อ เออตีเลย เออตี
เขา
ตีอันแรกไล่ไปเรื่อยๆตีอันแรกไล่ไปเรื่อยๆตีดังๆแรง
โอ้ ดังดัง
ลูกจังไดมันจัง
ๆแรงๆแรงกว่านี้ แรงกว่านี้แรงกว่านี้
แหม ไม่ดังครับ
ลองดู เวอร์
โอ้ คนนั้นบุญวาสนาดี ตีไปไล่ถึงอันนู้นเลยเห็นป่ะอันใหญ่ๆนู่น
ดังเลย
ใหญ่ๆตีป้องแรงๆตีแรงๆเออนั่นแหละ
ป๊าด
ดังทุกอันนึงเนาะ
ว้ายสองสี่เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันเด้นี่
ใช่ ซื้อเบิดเหรอวะ
สองสี่เจ็ด
บ้านเลขที่อย่าพร้อมพร้อมหมดเลย
เนาะ
ถือว่าเป็นบุญบารมีถ้าถูกมาก็ ถูกมาก็เป็นบุญบารมีเรา
เด็กน้อยเด็กน้อยมันบ่เคยลูบของดังมันเลยเรียนหอมวัด เอาล่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็เป็นโอกาสดีเนาะพี่น้องก็ได้มาพ้อพระอาจารย์นี่เด้อเลขธูปพระอาจารย์ขอมื้อนี้ ก็ฝากนะเด้อพี่น้องค่ะ
ดังตุ่มๆวะ
เป็นเพียงแนวทางเด้อจ้ะเด้อ